สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนเรื่องคำเป็นคำตายแต่วันนี้ครูสอนเรื่องคำเป็นก่อนนะคะก่อนที่จะรู้ถึงความหมายของคำเป็นครูมีหนึ่งบทเพลงค่ะมาให้นักเรียนฟังเป็นเพลงที่ครูแต่งขึ้นมาเองนะคะแต่ครูเอาทำนองเพลงคนใจง่ายของไอซ์รันยูนะคะมาดัดแปลงนะคะให้นักเรียนเข้าใจง่ายมากขึ้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเรามาฟังกันเลยนะคะ ลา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  ลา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 คำภาษาไทยนักเรียนจำเอาไว้เรียนรู้จดจำในลาคำเป็นคำเป็นประสมสระเสียงยาวแม่ปูปลาสีซอ โรงเรียนอ่านเขียนคุณสมบัติคำเป็นมีตัวสะกดกงกลกลมเกยเกอมองฝนลมหนาวคำเป็นประสมด้วยสระอำไอเอาจำใจไปกับเขานี่แหละนะละคำเป็นคุณสมบัติคำเป็นมีตัวสะกดในมาตราแม่กงกลกลมเกยเกอมองฝนลมหนาวจังบายนี้คำเป็นประสมด้วยสระอำไอเอาจำใจไปกับเขานี่แหละนะละคำเป็นคำเป็นประสมสระอำไอไอเอาจำใจไปกับเขา ค่ะจบแล้วนะคะกับเพลงคำเป็นนะคะที่ครูแต่งขึ้นมาเองนะคะเพื่อให้นักเรียนจำง่ายต่อไปนะคะเรามาดูถึงความหมายนะคะคำเป็นคือพยัญชนะประสมในสระ เสียงยาวแม่กอกาเช่นคำว่าแม่มาดูปูนาอ่านะคะต่อไปเรามาดูถึงมาตรานะคะมีมาตราอะไรบ้างคำเป็นมีมาตราแม่กงกลกลมเกยเกอนะคะอ่าเรามาดูแม่กงนะคะแม่กงเช่นคำว่า จง ฟังอันนี้คือแม่กงนะคะส่วนแม่กลแม่กลเช่นคำว่านอน ทนอ่าอันนี้คือแม่กลนะคะต่อไปแม่กลมแม่กลมแม่กลมก็คือกลม เข็ม อันนี้คือแม่กลมนะคะต่อไปแม่เกยแม่เกยเช่นคำว่า บาย เนย เฉยเลยอันนี้คือแม่เกยนะคะแม่เกอต่อไปคือแม่เกอนะคะแม่เกอเช่นคำว่า หนาว หาว อันนี้ก็คือแม่เกอนะคะต่อไปอยู่ในสระคำเป็นอยู่ในสระอำไอไอเอาเช่นคำว่าจำใจไป เรา อันนี้นะคะก็คือสระอำไอไอเอาต่อไปนะคะวิธีสังเกตนะคะวิธีสังเกตหรือวิธีการท่องจำง่ายๆเลยให้นักเรียนท่องจำคำว่านมยวงค่ะนมยวงอ่านมยวงนั้นย่อมาจากอะไร นมนนอนหนูคำแรกก็คือแม่กล คำที่สองคือมอม้าใช่ไหมคะก็คือแม่กลมคำที่สามคือยอยักษ์ก็คือแม่เกย คำที่สี่คือวอแหวนก็คือแม่เกิลคำที่ห้าก็คืององูนะคะก็คือแม่กงนะคะพอเรามารวบนะคะก็คือเป็นอักษรย่อก็คือนมยวงนะคะให้นักเรียนจำง่ายๆต่อไปนะคะให้นักเรียนจำคำว่าจำใจไปเอานะคะให้นักเรียนจำอย่างนี้นะคะเพื่อที่นักเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นจำง่ายมากขึ้นอันนี้คือวิธีการ สังเกตวิธีการท่องจำนะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวคาบหน้านะคะเรามาเรียนเรื่องคำตายกันต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ